นั่นแหละ
แล้วค่อยขึ้นไปปาก
จมูกอ่ะจมูกหรือปาก
แล้วก็ขยับนิ้วไปอ่ะนี่
เนี่ย ฉันได้แค่เนี้ย
นี่แกเราทำอย่างนี้อ่ะที่ทำนี้ทำได้ประดับทำได้มันขยับได้
ไม่ถึงปาก
เออ
เออเห็นมันก็ทำได้แต่แกจับไม่ถูก
ทำได้เห็นเปล่า
อ๋อลำดับไม่ถูก
ฉันติด นิ้วอ่ะดูเหมือนนิ้วมันเกะกะไปหมดแล้วกู นิ้วมันเยอะจังวะ นิ้วแกนึกออกปะ
เฮ้ยมี12 นิ้วเอาวะ
แบบนิ้วกูเยอะไปหมดเลยอ่ะกูจะเอาไปไว้ตรงไหน
อาจารย์ฮะคุณอาฮะคุณอาเริ่มจากจุดสำหรับคนที่ทำแล้วงงว่าตัวเองนิ้วเกินหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
ใช่ไหมก็ทำอย่างนี้ก่อนไง
จริงๆเริ่มต้นไม่ถูกค่ะเริ่มจากปากก่อน
ใช่ไหม RF ก่อนก็อย่างนี้จับนี้
จับหน้า
อ๋อจับหน้าตัวเอง
ก่อนจับหน้าก่อนแล้วค่อยมาอย่างนี้ก็ได้
อย่าเพิ่งเริ่มเอาจากตรงข้างล่างก่อนสิ
อันนี้ไงคะ
จับคอ
จับคาง
ใช่ไหมแล้วก็มาอย่างนี้
คางเหรอ
แล้วค่อยมาไต่มา
ใช่
คือบางคนเริ่มไม่ถูก
จะดูง่ายขึ้น
มันจะดูง่าย
อ่
จะดูง่าย
ขึ้น
า
ขึ้น
เออใช่
หนูเริ่มข้างล่างก่อน
อีหนู
นิ้ว
ก็
นิ้ว
นิ้วชี้เว้ยไม่ใช่นิ้วก้อย
ก็เนี่ยฉันก็ทำเหมือนกับแกบอกไง
ฉันกลัวมันจะเป็นมือคนอื่นมากเลยที่อยู่บนหน้ามันนะ
โอ้ยเนี่ยก็ไม่ถูกเหรอ
เอามือลงมาอีก
ลงมา
เอามือลงมาอีก
จะตายปะเนี่ย
ทำแบบเก่าทำแบบเก่า
ยากขึ้นกว่าเก่าอีกอะยากขึ้นกว่าเก่า
แบบเก่ายังพอทำได้
ดู ดูมันแบบว่ามือคนอื่นเต็มหน้าไปหมดเลยอะวุ่นวายมาก
ไม่รู้จะนิ้วไหนตัวนิ้วไหนก็ไม่รู้ งงง